ไม่มีเราก็จะจับกันให้แน่น8 พรรคแต่สุดท้ายมันตลปัดไง หน้ามือเป็นหลังมือก็เลยไม่ไว้ใจแล้วหมดน่าเชื่อถือแล้วค่ะ แล้วก็จะสู้ต่อไป แล้วก็จะร่วมสู้กับน้องๆต่อไป
แล้วสมัยหน้ามีโอกาสจะกลับไปเลือกเพื่อไทยอีกไหมครับ
ไม่ ตายจากใจไปหมดแล้ว
อ๋อ
นี่จะไปเผาเสื้อให้ดู
โอ้โห
แต่ลืมดอกจันน่ะเพราะว่าเตรียมไม่ทันจริงๆลืมดอกจัน
อันนี้เสื้ อเป็นเสื้อของเก่าเลยป่ะครับที่เก็บไว้เลยป่ะ
เก่าแต่ตอนนั้นทิ้งไปหลายตัวแล้วนะทิ้งไปแล้วหลายตัวมันเหลืออีกตัวเดียวแต่อันเนี้ยยังอยู่มีอีก มีอยู่
มีอีกเยอะ
อันเนี้ยมีมันเก็บแล้วอยู่ในตู้มันหัก
ไอตัวตีนตกเนี่ยแหละฮะ
มีเยอะ
โอเคได้ครับขอบคุณแม่ครับ
นี่แหละคือแดงจริงไม่ใช่แดงปลอม
เออ
อย่างที่เขากล่าวอย่างที่เขาว่าเรา ไม่สนเราไม่ฟัง กูไม่เชื่อพวกมึงแล้วเพื่อไทยโดยเฉพาะไอ้หมอชลน่านไอ้พัง
โอเค
ฝากไว้ด้วยนะ
โอเคครับ
ฝากไว้ด้วยนะ ถ้ามีรัฐมนตรีแบบนี้กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกัน
เออ